ทุกคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ แล้วมีผลกระทบกับตัวตัวทุกคนเลยในสังคมเนี่ย เรามีการพัฒนาขึ้นและก็นำไปใช้ในในโรงเรียนเนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะ ตอนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว เมื่อตรงนี้เกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วเนี่ย มันก็จะนำสู่การปฏิบัติต่อผู้อื่น มันก็จะเกิดเป็นภาพรวมของสังคมทีเดียวเลยว่าก็จะไม่มีการโกงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Anti Corrupt Club นะครับ รายการที่จะพาทุกคนมาพบกับเรื่องราวของการไม่ทนต่อการทุจริตจากสำนักงานปปช.ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผอ.พิยานะคะ สุปรียาบุญสนิทค่ะ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตเชี่ยวชาญ ผอ.กลุ่มส่งเสริมและติดตามต้านทุจริตศึกษา สำนักต้านทุจริตศึกษาค่ะ
วันนี้ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับพวกหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็
ค่ะ
จริงๆแล้ว การเรียนกับหลักสูตรเกี่ยวกับการทุจริต มันดูแบบว่าไม่น่าจะเข้ากันได้
ทุกคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวนะคะ ไกลตัวกับเรื่องของเรา เราไม่ได้ทุจริตหรือเราไม่ได้ไปโกงใครอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ แล้วมีผลกระทบกับตัวตัวทุกคนเลยในสังคมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามตั้งแต่เด็กๆน้อยๆเนี่ย เด็กนักเรียน อย่างที่พวกเราได้ยินข่าวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารกลางวันเด็ก นมโรงเรียน นี่เคยได้ยินใช่ไหมคะ เรื่องพวกนี้ มันเข้าสู่วิถีชีวิตเรา แล้วก็นำสู่การเกิดปัญหาการทุจริต แล้วก็ เอ๊ะ แล้วปปช.จะทำยังไงที่จะให้เรื่องเหล่านี้ลงไปถึงเด็กๆ เด็กๆรู้รู้ถึงปัญหาของการทุจริต พอรู้แล้วเขาก็รู้จักที่จะป้องกันตัว ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆนะคะ ก็คือพวกผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ในสถานศึกษา พ่อแม่ผู้ปกครอง ทุกคนล้วนล้วนเกี่ยวข้องกับปัญหาการทุจริตทั้งสิ้นเลยค่ะ
ประเทศที่แบบมี คนมองว่าเอ้ยเป็นประเทศที่แบบไม่มีการทุจริตในประเทศเขาเยอะเนี่ยไอ้เรื่องหลักสูตรหรือว่าไอ้เรื่องการไม่ทุจริตเนี่ยมันมันของเขายังมีให้ให้เรียนไหมครับหรือว่ารูปแบบมันเหมือนของเราไหมอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อันนี้เกี่ยวข้องมากๆเลย พี่ยกตัวอย่างประประเทศฟินแลนด์เนาะ ฟินแลนด์เนี่ยคะแนน ซี พี ไอ มาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย ในเรื่องการจัดการเรื่องการศึกษาเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากๆ เขาจะเน้นเรื่องการศึกษาซึ่งจะต้องเริ่มตั้งแต่เป็นลักษณะมาจากบ้าน ประเทศญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน ญี่ปุ่นเนี่ยเด็กเด็กจะได้รับการปลูกฝังเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตหรือคุณธรรมด้านอื่นๆ แม้แต่เรื่องระเบียบวินัยเนี่ยซึ่งมันเป็นพื้นฐานของเรื่องความซื่อสัตย์เนาะต่อตัวตัวเด็กๆเยาวชนเองเนี่ยเขาก็จะได้รับการปลูกฝังตั้งแต่ครอบครัว
อ๋อพี่ยาครับทีนี้พูดถึงคำว่าหลักสูตรมันเหมือนกับเราเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะมันจะต้องมีเป็นเกรดหรือว่ามันมีการวัดผลหรือมีการประเมินผลออกมาเป็นยังไงอะครับ
ค่ะ ค่ะ ในตัวของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเองอะนะคะ เราพัฒนาขึ้นมาแล้ว เราก็อยากให้มีคนนำไปใช้เยอะๆเนาะ โดยเฉพาะในสถานศึกษาเนี่ย ตั้งแต่เด็กเขาเรียกว่าเด็กเล็กก่อนวัยเรียน ก็คือเด็กอนุบาลเนาะ ปฐมวัย จนถึงระดับมัธยมศึกษาเลย ซึ่งเรามีการพัฒนาขึ้นและก็นำไปใช้ในในโรงเรียนเนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะ ตอนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว เมื่อนำไปใช้ทั่วประเทศเนี่ย ก็จะต้องมีการเขาเรียกว่ามีเอกสารหลักฐานของเด็กแต่ละคนเนาะ เมื่อเรียนแล้วก็ต้องมีการสอบตัดเกรดออกมา A B C D เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแต่เด็กแต่ละบุคคล แต่เท่าที่ทราบตอนนี้เด็กก็มีผลการเรียนในเรื่องของวิชานี้ต้านทุจริตศึกษาออกมาในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะคะ
หลังจากที่เรียนไปแล้วอะครับในรายวิชาต้านทุจริตศึกษา มันมีผลนอกจากเกรดหรือว่าเราจะมองเห็นจากการที่เด็กๆหรือว่าเยาวชนเนี่ยได้เรียนจากหลักสูตรนี้ไหมครับผอ.ครับ
ค่ะ หลักสูตรนี้เนี่ยเราเราเน้นนะคะ หัวใจหลักๆของมันเนี่ยจะมีอยู่สี่เรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องแรก สอนให้เขาได้รู้จักคิดแยกแยะประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม เรื่องที่สองเป็นเรื่องของความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต เรื่องที่สามก็คือสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต อันนี้ต้องสร้างความเข้มแข็งจากตัวคนคนนั้นเอง และตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของพลเมืองและความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งสี่ตัวนี้จะเป็นตัวหลักๆเลย เป็นหัวใจที่เราเนี่ยให้เขาเกิดการเรียนรู้ เข้าใจ นำสู่การปฏิบัติ แล้วก็ตระหนักถึงผลของการทุจริต
ทำไมหลักสูตรเนี่ยเหมือนกับว่าจะไปเน้นกับเด็กแล้วก็เยาวชน ทีนี้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนหรือว่าศึกษาหลักสูตรเกี่ยวกับการต้านทุจริตศึกษาเนี่ยมีไหมครับมีหลักสูตรนี้ไหม
อืม เราได้พัฒนาหลักสูตร ไม่ใช่เฉพาะหลักสูตรสำหรับเด็กในโรงเรียนนะคะ เรามีพัฒนาหลักสูตรทุกกลุ่มเป้าหมายเลย ทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือแม้แต่ตัว เอ่อ เจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่น แล้วก็มีในส่วนของทหารตำรวจ อันนี้เราระบุเฉพาะเจาะจงเป็นกลุ่มเลย แล้วก็จะมีในส่วนของภาคประชาชนด้วยทำไมเราต้องพัฒนาหลักสูตรให้ครบลูปตรงนี้ เนื่องจากเรามองว่าทุกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องมาร่วมบูรณาการ เมื่อตรงนี้เกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วเนี่ยมันก็จะนำสู่การปฏิบัติต่อผู้อื่น ก็สังคมของเรานะคะ เมื่อได้ได้เรียนรู้ตรงนี้เยอะๆแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นภาพรวมของสังคมทีเดียวเลยว่าประเทศไทยของเราเนี่ย ก็จะไม่มีการโกงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็จะครอบคลุมทุกกลุ่มที่สามารถเข้าเรียนหลักสูตรได้ ซึ่งเราจัดทำเป็นเฉพาะเฉพาะไปของกลุ่มหลักสูตรตามกลุ่มเป้าหมายเลยค่ะ
นอกเหนือจากการเรียนแล้วก็วัดเป็นเกรดมีกิจกรรมเสริมอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมครับพี่ยาครับ
มีค่ะ มีแน่นอน ทางเราเนี่ยก็ได้มีการคิดกิจกรรมโครงการเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ รองรับกับตัวหลักสูตรเอง เพราะว่าตัวเนื้อหาเนี่ย สี่ชุดวิชาที่พี่ยาพูดถึงเรานำไป adapt เป็นกิจกรรมค่ะ เรียกว่าโครงการเยาวชนไทยไม่ลอกการบ้านไม่ลอกข้อสอบค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโครงการกิจกรรมที่เราดำเนินการเนี่ย ปี ปีปีนี้จะครอบคลุมทั่วประเทศแล้ว เพราะว่าเราเราจัดกิจกรรมกับเด็กๆมาเนี่ย ตั้งแต่ระดับพื้นที่ต่างจังหวัดเนาะแล้วก็รวมถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยดำเนินการไปเนี่ยสี่สิบกว่าจังหวัดแล้วก็เหลืออีกสามสิบกว่าจังหวัดที่จะต้องดำเนินการให้ครอบคลุมทั่วประเทศกลุ่มเป้าหมายจะเป็นเด็กเอ่อมสี่ถึงมหกค่ะก็จะมีทั้งในรูปแบบของออนไลน์เป็นลักษณะซูมนะคะซูมแล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปอยู่สองวัน แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นลักษณะ onsite อันนี้เราได้ลงพื้นที่ไปจัดกิจกรรมกับเด็กๆแต่ปปช.เราเนี่ยจะมีหน่วยงานระดับพื้นที่ภาคกับจังหวัดเพราะฉะนั้น ในบางปีเนี่ยเราก็จะมีภาคกับจังหวัดลงไปจัดกิจกรรมกับเด็กๆในโรงเรียนเองค่ะ
แล้วอย่างประชาชนทั่วไปล่ะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาศึกษาเรื่องหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเนี่ยเรามีช่องทางหรือว่าเรามี รูปแบบยังไงที่จะอยากให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาใช้งานได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าหลักสูตรต้านจะไปไม่ถึงประชาชนทั่วไปตรงนี้ค่ะปปช.เนี่ยได้พัฒนานวัตกรรมขึ้นมาตัวหนึ่งเรียกว่าระบบ e-learning แพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษาค่ะจัดทำเป็นระบบที่สามารถเข้ามา e-learning ได้ ด้วยตนเองเรียนรู้ด้วยตนเองครบทุกชุดวิชานะคะก็คือตั้งแต่ชุดวิชาที่พี่ยาพูดถึงห้าหลักสูตรด้วยกันเฉพาะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มใครกลุ่มมันเข้ามาเรียนแล้วคุณจะนั่งอยู่ที่ไหนของประเทศไทยเนี่ยก็เข้ามาเรียนรู้ได้หมดเลยโดยผ่านเข้ามาลงทะเบียนเรียนแล้วก็ พอเรียนจบแต่ละหลักสูตรเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบมีการสอบนะคะสุดท้ายก็จะมีการออกใบประกาศนียบัตรให้ด้วยก็มีท่านเลขาธิการค่ะท่านก็สนับสนุนตรงนี้อยู่ค่ะ
ในมุมมองของคนที่ทำงานด้านหลักสูตรเนี่ยครับผอ.พิยาอยากเห็นอะไรต่อไปกับหลักสูตรนี้หรือว่าคาดหวังอะไรกับคนที่ได้เรียนหลักสูตรนี้ครับ
เราก็คาดหวังที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับสังคมโดยเริ่มที่ในเรื่องของการปรับกระบวนการคิดของเด็กหรือว่าประชาชนหรือผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องการที่จะเน้นที่การปรับกระบวนการคิดก่อนถึงจะไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ตอนนี้ก็พยายามนะคะที่จะเหมือนปปช.เนาะผลักดันออกไปในทุกพื้นที่ในทุกโรงเรียนอยากให้เด็กไทยทุกคนเนี่ยที่อยู่ในระบบการศึกษาของเราตอนนี้ประมาณสิบเก้าล้านคนค่ะได้เรียนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษากันทุกคนเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่ยาผอ.พี่ยาฝากอะไรถึงคนที่ติดตามรายการของเราอยู่เกี่ยวกับเรื่องการทุจริตบ้างครับ
ค่ะอันนี้ก็ก็ต้องฝากเลยนะคะว่าทางทางสำนักงานปปช.เราเนี่ยเราอยากให้ให้ทุกคนเนี่ย ไม่เฉย ไม่ไม่มองเป็นเรื่องปกติเพราะในอดีตเนี่ยอย่าลืมว่าเรามองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเรื่องไกลตัวเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาหรอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆมีผลกับเราในเรื่องของการใช้ชีวิตพี่ยกตัวอย่าง โรงพยาบาล ถนนหนทางที่เป็นข่าวอยู่ทำไมมันถึงชำรุด ชาวบ้านใช้ไม่ได้ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราอยากได้อะไรที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็อยากให้ทุกคนค่ะ เข้ามามีส่วนร่วม เข้ามาเรียนรู้หลักสูตรต้าน เราจะได้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรดี ไม่ดีอะไรควรไม่ควร อะไรคือเรียกว่าโกง แล้วเราต้องร่วมมือกัน แล้วก็ช่วยกันเฝ้าระวังตรงนั้น แล้วก็แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ท่านสามารถทำได้ค่ะ เพราะตอนนี้มีหน่วยงานที่รองรับเรื่องพวกนี้เยอะมากๆค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Anti Corrupt Club ของเราในวันนี้ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการของเราในเทปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ